ทายซิวันนี้8คน MadamPam จะทันไหม เพราะเอาผู้ช่วยมาเอามาทำไมรู้ไหมคะ
มาทำไมครับ
เล่นตลก <laughs> ภารกิจเริ่ม8คนเริ่มแล้วค่ะ เจ้าแม่แห่งงานนี้นะคะ พี่เฟิร์นค่ะ พี่เฟิร์นพร้อมแล้วนะคะ เราต้องทาบำรุงให้คุณพี่เฟิร์นนิดนึงนะคะ
อ่า
ความหวานความจึ้งจะได้สวยเป๊ะ
อืม
อยากได้สวยถึงดาวอังคาร หรือสวยแค่หน้าวัด
ทะลุมิติไปเลย
ทะลุมิติเลย หรือว่าจะเอาแบบคุ้มแต่ง3ชั่วโมงได้แค่นี้ค่ะ เผยผิว
เอาอยู่3 วัน
เอาอยู่ตามวัน <laughs> วันนี้เนี่ยเรารวมช่างหน้าช่างผมกันมาถึง4คน 1แม่แขกแหกทุเรียน 2 อีกายคิวทองจอง2ปี
เออ เออ
3ทาทายังนักร้องสาวในตำนานนะคะ วันนี้หัวโปก MadamPam ค่ะแก่ข้าวแม่
อืม
แต่ดึงหน้ามาตึงมาก ฝั่งนู้นนะคะทำผมบอกว่าขอไม่แก่นะคะ ทุกวันแก่ไหมคะ
อืม
ทุกวันแก่ค่ะ วันนี้เลยขอไม่แก่ แต่แม่แขกกินสาบแก่ออกมาแล้วนะคะ แต่ดูกระจกนิดหนึ่ง แต่งเป็นน้องเนยดูสิคะ
อ๋อ แล้วจะเป็นเต้น
ถ้าไม่ชอบก็ไปล้างหน้านะคะ
<laughs> เนี่ย
ตอนนี้น้องอุ่นได้รับการแต่งหน้าจากแม่แขกแล้วเบาๆทำเสร็จออกมา reference เป็นแม่แขก
หนูล้างหน้าได้ไหมคะ
ถือค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
สวยหวาน
สวยค่ะ
ต่อไปนะคะ แต่งหน้าคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟางค่ะ
พี่ฟางนะคะ
พี่ฟาง
แต่งหน้ายังไงก็ได้ให้สวยกว่ารองเท้าเพราะตอนนี้คุณพี่ไม่มีรองเท้าเลือกชุดใส่ไม่ได้ นะคะ วันนี้เครียดมากไม่มีรองเท้าใส่เพิ่งมาคิดได้เอาวันนี้
เออ
<laughs> เด็กสาวหันหน้ามองกล้องนิดนึงค่ะลูกถามน้องอยากได้ยังไงถามลิซ่าหรือโฟอีฟน้องบอกอ๋อไม่รู้จักค่ะ ตั้งใจเรียนอย่างเดียวนะคะ อ่านแต่หนังสือกอไก่ดูกระจกนะคะ ถ้าจะไม่ชอบก็กลัว MadamPam ด่านะคะกลัวโดนทุบนะคะ น้องหนีไปค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
จูดี
พี่โจดีนะคะผัวเรียกอะไรคะ
อ่า
น้องจู
น้องโจ
อ่า
หน้าน้องด้วย
หน้าไม่ต้องเข้ม เสร็จแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ
อุ้ยตายสวยเลยขนาดนี้นะคะ
ตะกี้ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
เมื่อกี้บอกง่วงตาหนักมากตาแบบ
ตะกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้ค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้พูดอย่างนี้คุณจูดี้
อันนี้ไม่ใช่แฝดพี่เฟิร์นแต่ request ขอเหมือนพี่เฟิร์นค่ะ
สวยกว่ามันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคนจ่ายตังค์สวยกว่าค่ะ
เงินพี่มันค่ะ
อ๋อเงินพี่เหรอคะถ้างั้นพี่สวยค่ะ อีแบมพลิกลิ้นเก่งมาก นะคะดูแฝดแล้วหนึ่งเดี๋ยวไปตบกันเองนะคะใครชนะเท่ากับสวยกว่า
คือแฟน สองหนึ่ง
เงียบค่ะกูจะทายค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะให้พี่สาวพี่เฟิร์นนะ แพ้ลมผัวดิฉันแล้วหนึ่งอ่ะให้ดูกระจกสวยไหมคะ
ทำไมเกิดมาก็สวยอย่างนี้
โอ้ ทุนมาเยอะ
ความผิดแม่ค่ะ
ความผิดแม่ใครก๊อปปี้ใคร
ใครก๊อปใครสวยยกแพ็คค่ะ
อยู่เป็นนะเนี่ย <laughs> คุณแม่นะคะอีกหนึ่งท่านซึ่งฉันจะทำงานเสร็จแล้ว happy มากแต่งหน้าให้หวานเหมือนกับเสื้อหรือให้สวยเท่ากับหนูคะ
ค่ะ
ค่ะอย่างเดียวเลยวิดีโอคอลไปหาคุณสามีคุณสามีบอกว่าสวย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นแรงบันดาลใจให้ MadamPam ตั้งใจทำงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมจ่ายที่เหลือด้วยนะคะ